ให้อยู่ซุ่มกินเย็น จั่งใดก็อย่าติก็อย่าว่า ให้ดีให้งาม ลองซองของงามเด้อ อย่าเคียดอย่าขม ใจดีใจงามสู่องค์สู่องค์ ให้ห้าวให้หันเด้อ หมอมาก็ให้มีแฮง
แข็งแรงแข็งแรง
สาธุ สาธุ สาธุ
บ่มีแฮงก็หาใส่
ชวนเราพักซอยกันเลย
นำกันนั่นล่ะ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทวดาก็นำกัน
เพิ่นก็ศีลห้าคือกะ เพิ่นตัวนี้เพิ่นศีลห้า องค์พระพุทธพระธรรมนั่นเพิ่นสูงกว่า
ออกถอยไปแล้วเห็นไหม
แล้ว แล้ว
นี่ นี่ เอาขัน นี่ นี่ ขันอันนี้ไป ขันตัวนี้ไป
ให้ห้าวให้หันได้มื้อนี้ ตั้งสองโต แต่ว่างัวก็ว่างัวงามคู่ ให้แหนแทนกังเอาพ่อเอาแม่เด้อ ฮอดเดือนปีได้ ได้ตบได้แต่ง มาเรียนท่านนั้น
นิมนต์ นิมนต์อันนี้เย็บ ครับผม มันปีหนึ่งมาสองเทื่อมันก็ธรรมดาล่ะ
บ่ค่อยคล่อง
มันบ่ได้มาประจำ ก็ว่าอยากให้มาแต่มื้อคืนนี้ มันก็ผิดพลาด ก็ขออโหสิกรรม
มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วนะ
มื้อนี้ก็ได้มาล่ะ ก็ใจดีใจงาม ใจกล้าใจขวางเด้อ
ใจดีๆ งามๆ เด้อ
ใจดีๆ ใจงามๆ จริงๆ อยากให้มาแต่มื้อคืนนี้ มันผิดพลาด ขออโหสิหลายๆ ที่จริงมันบ่ได้ว่าสิปาไปได้ สิให้มาพี้
มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นก็มาอีกเด้
ได้ ว่างบ่เหรอ
บ่ว่างก็ต้องว่าง
ว่าง ว่าง
ก็ต้องว่างได้ เพราะว่าได้จองแล้ว จองแล้วบ่ว่าง
ว่าง ว่าง
เราก็อยากมาทั้งที